ตะเรกระเซ้าตัวนี้เนาะ
ตะแลกระเซ้าหรือว่าไข่มดแดง
เออ อาการกระเซ้า
อาการกระเซ้าเนาะแม่มันนี่เนาะเออตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ เว้าขึ้นอีกบ่ได้บ่จือส่วนว่าตัวนี้แม่นสิเฮ็ด ก้อยนัวเขาว่ามี ส่วนว่าเกลือเพิ่นว่าบ่อย ใส่ปลาลง
จบไว้เป็นน
แกงปลาใส่ไข่มดแดง
แดงไข่มดแดง
แจ่วบักเผ็ดแล้วก็ ก้อยไข่มดแดงเบิด สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาติดตามและรับชม มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวไก่คนทำมาหากินคือเก่า ต่อจากคลิปเบิ่งแล้วคลิปที่ว่าเราไปแหย่ไข่มดแดง แล้วก็เริ่มมาเฮ็ดกินบัดนี้ ทาง เพิ่นว่าสิเฮ็ดสองเมนูมื้อนี้มีต้มปลาใส่ไข่มดแดงแหน่แล้วก็ ก้อยไข่มดแดงมีสองเมนู ตำบักเผ็ด แล้วก็กำลังข้างหม้ออยู่ ผู้หนึ่งแล้วก็ไปคั่วปลาปลามาแล้วบ่ ปลามาแล้วพี่น้องปลาทางนั้น มดแดงพี่น้อง
อันนี้ภาษาสนศาสตร์เอิ้นว่าตะเรกระเซ้าตัวนี้เนาะ
ตะแลกระเซ้าหรือว่าไข่มดแดง
เออ เออภาษาลาวไข่มดแดงตัวนี้นะแม่ปิ้งเราเทิงเอิ้นว่า
แม่เป้ง
กระยุยกระเซ้า
แม่เป้งนี่แม่นกระยุยกระเซ้า
แม่น
เออ
ตัวสีสีแดงๆในหน่อยนึงนี่ก็เป็นแม่
มด มดมันมดนี่หรือว่าแม่มันนี่
เออมด แม่นะ อาการกระเซ้า
อาการกระเซ้าเนาะแม่มันนี่เนาะเออตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ
นั่นแหละ
เว้าขึ้นอีกบ่ได้บ่จือ
อืม
หลายๆเติบมื้อนี้มึง เหลืออยู่เหลือกินอยู่ดอกเฮากำลังสิใจแม่มันอยู่แต่แม่แล้วก็ไข่อยู่แต่ไข่
เรียกไง
อืมแต่มันนี่เสียไว้
แกงกับปลา
แกงใส่ปลาใส่ไก่มื้อแลงนี่แล้วก็
ไก่ถึงแห้วสองตู้เลย
ส่วน ส่วนไข่มันนี่นี่แม่นสิ ก้อยกินตอนเที่ยงนี่ นะ
เรื่อง
หลายๆเติบพออยู่พอกินได้อยู่ได้กินมื้อนี้ เอิ้นร่วมเพิ่นว่า
เออว่าอุ้ยกันแล้ว
กระเซ้าพี่น้องเอิ้นร่วมนี่แม่นไข่มดแดง
เออเรียกมัน
พอดีหมอกำลังฟด ใส่ปลาลง เอาแหย่มาได้สองเมนูพี่น้องเอ้ย มีก้อยแล้วก็มีต้มใส่ปลาเนี่ย หมอกำลังฟดแล้วมันก็ปลาลงนี่
นี่เลย
บอยกู
ส่วนว่าตัวนี้แม่นสิเฮ็ด ก้อย ทางอาจารย์วันเพิ่นกำลังสิดำเนินการ เฮ็ดก้อยแบบ หมูฮ้านหมูฮ้านบ่มีผักมีหมี่
คือมีอยู่ในผักอยู่หมดแล้ว
มันเป็นอย่าง
สมผักจันบ้านมาปะนะหันกันยังเขากิน
อันนี้ ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย
มันเลย
เขา สิเว้าทางภาษาเวียดพี่น้องแป้งนัวเขาว่ามี แต่คัน
การภาษาลาวเขามีคือมีไว้ๆเลยนะอืม
ภาษาเขาแท้ๆก็ แป้งนัวคือกันเขาว่าเพิ่นเอาทางภาษาเวียดมาใช้เพิ่นว่ามีแป้งนัว ส่วนว่าเกลือเพิ่นว่าบอย แป้งนัวและมี เออบักเผ็ดเรากำลังสิจี ตัวนี้กำลังตำสิใส่ต้มปลา นี่กำลังสิก้อย หม้อกำลังฟด
เอาให้งานอย่างจันเราเป็น
งานกินเหล้า อืม
ไข่มดแดงเฮาก็มีแต่ตึงๆงามๆงามๆ
อันบัตรดูดูหลักอืม แล้วไอ้
มึง
ลับอะไร
ไข่ตึงๆฝนตกใหม่
เจาะจะปีบ่อย
น่าสิเฮ็ดก้อย
กิน
อืม จะหมดสม ใช่เขียดนะจีแล้ว
เออเขียนใส่ในนี่ก็ได้
เกลียดบ่ใส่เขียด
ใส่นี่เลยนะ
บ่ใส่เลย
เออใส่นี่ก็เจ้า
ไปล่างก้อนมาจากใส่เสือ
บ่ใส่ก็ได้มันบ่ได้กินอย่างยำนี่
ไปล่าง
เออไม่ได้ไปล้างแล้วก็ ใส่อย่างนี้นะมั้ง
ไปลงผลงานอยู่อาสาพรไปหาการเขียนได้แต่เขียนตะปาดทำเมื่อเดือนยังไม่ได้ซ้ำนะเฮือนนะ
เอาจะก็บ่กิน
ไปหาข้าวเฮือนพี่น้อง ถ้าเจ้ากินเขียนตะปาดบ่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 
เอ้ย
เฮ้ยเขียนตะปาดได้ดิสับดิ
เอ้ย
สิบบัด
เขาบ่กินได้
เอ้ย
ถ้าบ่กินมันคือชื่อ
บ้านข่อยแห้งแล้วเด้
กูจะกินผู้เดียวกูหูกล้าแหละ
เออ
อย่างปิ้งกินแล้วเนาะ
เอาไปอยู่เฮือนเขาสมมุติว่าเนาะ
คือเพื่อนเขายัน
เขาอยู่เรือนเขา
คือ
ยันเขา
ลงงาน
สินาคักขนาดเลยสำเนียงเนาะ
เรื่อง
เรื่องให้นะเรื่องให้เขาบ่ให้แต่เขาบ่กินซื่อ
เฮ้ยเราบอกเขาให้เขา
อยู่บ้าน
ยันว่า
อยู่บ้านข่อยก็ยังบ่ได้กินคือกันนะ
ยันว่าพิษเฮือนเนาะ
คันคาบนี่เขียดตะปาดนี่
อันนั้น
เอากระทาบเขาก่อน
เขียดเหลืองนี่ก็บ่ได้กินอยู่บ้านกินแต่เขียดโมเขียดโมเขียดหน้ากับเขียดเนี่ย่
นี อืมเออเออ
บ่ฮู้ว่าสิ สิฟังเพลงหยังเนาะ
ร่วมมิตรพี่น้องเอ้ย
ลมมิดลมมิดนี่แหละอยู่ชนบทว่า อาหารกับเมนูผสม
ธรรมชาติเอ้ย
ผสมกันน่ะนะเขียดตะปาดต้มปลาใส่เขียดตะปาดร่วมมิตร
ง่ายพูดจะเบิ่งนะมันจนออกไปเลยแข้งขามัน
มันหากับเปื่อยนิดหนึ่ง
ตัดในไข่เลยเนาะที่กิน
อืม โอ้มันไทย
รสชาติเป็นไงมันมันบ่
ไข่มันนะ
หมอเนี่ยยังบ่เคยกินเลย
เขียนนี้ กับธรรมดา
ธรรมดาเพียด
ถ้าเรา
ธรรมดาคือเครียดอันนั้นตอดอะไร
เออเออคือเขียดตะโอดแล้วแซ่บคักแน่
ไข่แบบกินไข่ตัวมันออกมันไข่มันนั้นเป็นพวกพวกมันยังก็เป็น
อ่ะซิมเบิ่งเป็นอะไร
อยากปลากิ้ว
แกงป่าใส่ มดสมร่วมมิตรกับอันนั้นแน่
เช็ดตะปาด
เขียดตะปาด
จางเกลือหน่อยนึง
จางเกลือจางเกลือใส่เกลือ
ว่า
ข้างนี่เพิ่นกำลัง ปรุงแต่งคือกัน
อืม
กำลังโอ้ทำจีหมักเผ็ดให้ซ้ำ
เออเพชรยังบ่ได้จีเนาะลืมไปเฮายังบ่ทันได้จีเพชร เพิ่นใส่จังได๋ล่ะนี่มีเกลือ แป้งนัวแล้วก็ข้าวคั่ว
อืม
กำลังใส่สองอย่าง
โอ้ยผัก
แต่ว่าเฮาขาดผัก
อืม
ธรรมดาก็มีอยู่ดอกเฮาบ่อยากใส่อยากลองกินแบบบ่มีผักเบิ่ง ใส่เกลือได้ซีมอีกแล้ว
อืม เลย ชิมอยู่นี่ก็ใช้เกลือ
นี่โป้
ยังจางอยู่
ชิมอยู่นี่แล้ว <laughs> ใช้
พอแล้ว
พอแล้วเพื่อเอาน้ำบกน้ำหยังหน่อยเด้
มันนัวเป็นนัวหวานกว่า เป็นนัวหวาน
อีบักเผ็ด
ใช้มะเผ็ด
นี่
น้อยล้นนะกูแห้งแล้วมันล้น มันปม ตื้อมะเผ็ดให้มันสีเผ็ด
ใส่เติมบักเผ็ดพี่น้อง บ่ขอลดบ่
จุ่มในเผ็ดกับสั่ง โอ้ บอกพักยาแล้วเดี๋ยว ไหนอะล่ะ น้องเอ้ยเจ้าก็จะกินหมกเผ็ด
กำลังจีบักเผ็ด อันนั้นกำลังสิสุก เป็นอายทนๆอยู่ บักเผ็ดเฮาก็ได้ที่แล้ว
เสียที่กันแล้วบุย
เออเสียบุ
สิตำเฮ็ดแจ่วบักเผ็ดแหน่แล้วก็
อ๋อเนี่ย
ตำใส่ ก้อยไข่มดแดงแหน่ นี่ สองเมนูมื้อนี้
แต่ก็ตีต่ออีก ได้ครับ
คกก็คกใหม่ตำนี่ได้ก็บ่แตก
เผ็ดอันนี้ มาเผ็ดเผ็ดอันนี้
อ่าคือจะแซ่บคักนี่พี่น้อง นี่ ต้มรวมมิตรต้มปลา กับเขียดตะปาดแล้วก็ใส่ไข่มดแดงหน่อยหนึ่ง เอาเมนูครับเมนูที่หนึ่งแล้วแล้ว ยังถาเมนูที่สองก้อยไข่มดแดง อันนี้ก็ถาใส่แต่เกลือแล้วก็บักเผ็ดข้าวคั่วก็ถือว่าสมบูรณ์ เฮาบ่มีผักพี่น้อง เริ่มเก็บผักมาก็เลยพากัน ก้อยใส่ แต่เกลือเป็นนัวกับเครื่องปรุงแล้วล่ะ เออ เอาถึงขั้นตอนใส่บักเผ็ดแล้ว
จบว่าตึงนวล
นี่เฮาก็สิเฮ็ดแจ่ว พอได้จ้ำน้ำ ที่จานนี้ได้สาไว้จัง เออ เอาใส่สิได้หลายก็ได้ อืม โอ้หน้าตาเป็นตากินเด้อพี่น้องเอ้ยเสียดายแต่บ่มีผักนะย่าแหละจะไปกินผักน้ำหลังเอา
อ่ะลองชิมดู
ฮะแนวใด
Chờ.
เจาะ
Chờ một một.
จาง
เอาหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยใส่เกลืออีกหน่อยหนึ่ง
เอาบ่
อืมแม่มันอยากลายพอจากสมเว้ย
แม่บ่ได้มันส้มส้มมันหมด
Chia một cái cái ra. Ờ.
หยอดน้ำใช่ไหมเด้อแก้วนั่นหยอดน้ำใช่ไหม
Chỗ bẹ đau nào.
อืมใช่แล้วก็ควรนะ
ใส่แล้ว
เอาเอาได้แล้วบัดนี้ไปกินก่อนพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้วสำเร็จแล้วเอาสิไปกินอยู่ในพุ่นเนี่ยอยู่ในหอพักพุ่นเพราะว่าอยู่นอกมันแดดกำลังเห็นแสงแดดพี่น้องเอ้ยนี่มันฝนตกทั้งเสมอแล้วมันนี้กำลังเห็นแดดเอามาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกัน
ข้าวหอมมันก็กิน
แกงปลาใส่ไข่มดแดง
แดงไข่มดแดง
แจ่วบักเผ็ดแล้วก็ก้อยไข่มดแดงเบิดเท่านั้นเมนูเฮาอืม
เราจะเพิ่มนะ
ไอ้ป้าคือแบบนี้เราตู้ไหม
มีเราโต
Làm đen chứ.
ลองเรียกเออ
เราไม่ได้นัวสองห้องนัวสองห้องบ่ โอเค พอเขาก็ให้